สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ Nicky Tanks Pro กับอีกหนึ่งตอนที่น่าสนใจเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ทางทหารของไทยและจีน โดยในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับขีปนาวุธ PL-12 หรือที่หลายคนอาจเรียกกันว่า Tank Missile ซึ่งกำลังเป็นที่สนใจในแวดวงยุทธศาสตร์ของไทย PL-12 เป็นหนึ่งในขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่พัฒนาโดยจีน และมีศักยภาพสูงในระดับเดียวกับขีปนาวุธระดับ 120 น้ำรองของสหรัฐอเมริกา แต่ทำไมขีปนาวุธอากาศสู่อากาศถึงมาเกี่ยวข้องกับรถถังคำว่า missile ที่หลายคนใช้อาจเกิดจากความเข้าใจผิด หรือการผสมคำระหว่าง missile และแทงแต่ในเนื้อหาวันนี้เราจะเจาะลึกถึง PL-12 จริงๆว่ามันคืออะไรใช้ทำอะไร และมีส่วนเกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ของไทยอย่างไร PL-12 หรือในอีกชื่อหนึ่งคือ SD-10 ได้รับการพัฒนาโดย China Lehua Electronic Technology Research Institute หรือที่รู้จักในชื่อ 607 Institute ร่วมกับบริษัทผู้ผลิตอาวุธอากาศยานของจีนคซิกโดยจุดประสงค์หลักคือเพื่อให้กองทัพอากาศปลดล็อกข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีของต่างประเทศ และมีขีปนาวุธที่สามารถยิงได้ไกลและแม่นยำไม่แพ้คู่แข่งระดับโลก PL-12 มีระยะยิงไกลประมาณ 70-100 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับความสูง และความเร็วของเป้าหมาย ใช้ระบบนำวิถีเรดาร์กึ่ง Active ร่วมกับเรดาร์แบบ Active Radar Homing ในช่วงสุดท้าย ซึ่งคล้ายกับเทคโนโลยีของAMRAAMทำให้สามารถติดตามเป้าหมาย ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนได้ดีเยี่ยม หัวรบของ PL-12 มีน้ำหนักประมาณ 33 กิโลกรัม และใช้มอเตอร์เชื้อเพลิงแข็ง Solid Fuel Rocket Motor ที่ช่วยให้เร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็วสู่ความเร็วสูงสุด ประมาณ 4 มัค ซึ่งหมายถึงเร็วกว่าเสียงถึง 4 เท่านอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบข้อมูลดิจิทัลบนเครื่องบินแม่ได้เพื่อการอัปเดตเป้าหมายแบบเรียลไทม์ในขณะพุ่งเข้าสู่เป้าหมาย แล้วขีปนาวุธ PL-12 เข้ามาเกี่ยวข้องกับประเทศไทยอย่างไร จากรายงานที่มีการเปิดเผยไทยได้สั่งซื้อเครื่องบินขับไล่แบบ JS 39 ไกรเพนจากสวีเดน ซึ่งใช้ขีปนาวุธ 120 น้ำรองเป็นหลัก แต่ในขณะเดียวกันไทยก็มีการแลกเปลี่ยนความร่วมมือทางทหารกับจีน โดยเฉพาะในส่วนของการจัดซื้อยุทโธปกรณ์บางประเภทเช่นรถถังวิธี 4 และอาจรวมถึงระบบขีปนาวุธ PL-12 ด้วยในบางแง่มุม มีการคาดการณ์ว่ากองทัพอากาศไทย อาจพิจารณาใช้ขีปนาวุธ PL-12 กับอากาศยานของจีน ที่จัดหาเข้าประจำการเช่นเครื่องบินฝึกไอพ่นขั้นสูง L-15 ซึ่งสามารถติดตั้งขีปนาวุธ PL-12 ได้หรือในอนาคตหากไทยได้รับเครื่องบินขับไล่จากจีนรุ่นใหม่ ก็จะสามารถใช้ PL-12 เป็นส่วนหนึ่งของระบบอาวุธได้ทันที ส่วนที่ผู้ชมบางคนอาจได้ยินคำว่า Tank MESSAIL นั้น อาจเกิดจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน หรืออาจเป็นคำที่ใช้เรียกอย่างไม่เป็นทางการเพื่อสื่อถึงอาวุธปล่อยนำวิถีแบบใหม่ๆ ที่ติดตั้งในรถถังหรือติดตั้งกับแพลตฟอร์มภาคพื้นดินอย่างไรก็ตาม PL-12 ในทางเทคนิคแล้ว ไม่ได้เป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังหรือยิงจากรถถังโดยตรง ในบางโครงการของจีนมีการพัฒนาระบบยิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ จากภาคพื้นดิน เช่น ใช้แพลตฟอร์มรถลำเลียงติดตั้ง PL-12 เพื่อใช้ในการป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งหากไทยมีการศึกษาระบบนี้ก็อาจนำ PL-12 มาใช้งานในลักษณะคล้ายกัน ในด้านยุทธศาสตร์ PL-12 มีบทบาทสำคัญมาก โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมภูมิรัฐศาสตร์ที่ไทยยอต้องรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจอย่างจีน และสหรัฐ PL-12 ให้ตัวเลือกทางทหารที่มีศักยภาพสูง และต้นทุนต่ำกว่าระบบตะวันตกในขณะที่ยังคงสามารถใช้งานร่วมกับระบบของจีนได้อย่างลงตัว เมื่อเทียบกับ M120 แล้ว PL-12 มีคุณสมบัติใกล้เคียงกันมาก ทั้งระยะยิงความเร็ว และระบบนำวิถีแม้ 120 จะมีประวัติการใช้งานที่ยาวนานกว่า และได้รับการพิสูจน์ในสนามรบแต่ PL-12 ก็กำลังได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง โดยจีนมีเวอร์ชันปรับปรุงของ PL-12 ที่มีชื่อว่า PL-12B ซึ่งใช้ระบบควบคุมด้วยเวกเตอร์แรงขับและเวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่อาจมีระบบต้านการรบกวนที่ดีกว่าเดิม ในอนาคตหากไทยต้องการสร้างความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศอย่างเต็มรูปแบบ PL-12 อาจกลายเป็นทางเลือกหนึ่ง ที่น่าสนใจไม่เพียงแต่ในรูปแบบของขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแต่ยังอาจรวมถึงการประยุกต์ใช้งานในระบบป้องกันภาคพื้นดินอีกด้วย สรุปแล้ว PL-12 คือขีปนาวุธที่เป็นผลผลิตของเทคโนโลยีจีน ที่พัฒนาอย่างรวดเร็วในช่วงทศวรรษที่ผ่านมามีคุณสมบัติ ที่ใกล้เคียงกับขีปนาวุธ ระดับโลก และกำลังเป็นที่สนใจในวงการทหารเอเชียรวมถึงประเทศไทย ที่อาจนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในอนาคต โดยเฉพาะในบริบทของการเพิ่มขีดความสามารถของอาวุธนำวิถีในยุคที่ภัยคุกคาม ทางอากาศมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น หากเพื่อนๆสนใจเรื่องยุทโธปกรณ์ และเทคโนโลยีทหารแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม Nicky Tanks Pro เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดเข้มข้นตอนต่อไปแล้ว เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีครับ